สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการเขียนภาพด้วยเทคนิคสีน้ำในสถานที่จริงค่ะส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์พีระพงษ์วงศ์ศรีจันทร์นะคะอาจารย์พีระพงษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปรางกู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะซึ่งถูกปรับภูมิทัศน์ให้มีความโล่งปราสาทเนี่ยจะได้มีความเด่นปรางกู่จะได้โดดเด่นนะคะ
ครับ
แต่มันจะไม่มีระยะหน้าแก้ไขปัญหายังไงดีคะ
อ๋อแก้ไขปัญหาที่มุมมองของภาพนะครับโดยเอาตัวปราสาทที่เป็นจุดเด่นเข้ามาใกล้ระยะหน้าของภาพแล้วก็ผลักซุ้มประตูให้ไกลออกไปแล้วก็ตัดสนามหญ้าที่กว้างออกให้เหลือแคบๆนะฮะ
คือปรับองค์ประกอบของชิ้นงานเนี่ยให้มันมีระยะหน้ากลางหลัง
อ่าครับถูกต้องถูกต้องครับ
บีบองศานิดหน่อย
อาจารย์พีระพงษ์ร่างภาพโดยวางตัวปรางให้อยู่เยื้องมาทางด้านซ้ายของภาพ แล้วร่างกำแพงตามลงไป โดยให้เห็นเส้นขอบที่ชัดเจน และเมื่อร่างภาพเสร็จก็ใช้แปรงระบายน้ำสะอาดบริเวณท้องฟ้าทั้งหมดให้กระดาษชื้น จากนั้นใช้พู่กันกลมขนาดกลาง แตะสีน้ำเงินลงไปที่ท้องฟ้าด้านซ้าย แล้วแทรกสีของบรรยากาศในยามเช้าลงไปแบบเปียกบนเปียก ในลักษณะเปิดช่องสลับสีกัน
ท้องฟ้านี่เป็น background สำหรับเป็นฉากหลังที่จะส่งให้ตัวปราสาทจุดเด่นของเราเด่นผมก็เลยทำแบบ ไม่ต้องชัดนะฮะคือเขียนวิธีเปียกบนเปียกเวลาเปียกบนเปียกในท้องฟ้าก็จะดูไกลไปออกไปเรื่อยๆทำให้เกิดระยะของภาพขึ้น
ส่วนระยะกลาง อาจารย์พีระพงษ์ระบายสีต้นไม้ โดยใช้สีส้ม เหลือง ซึ่งเป็นสีของแสงลงไป ก่อนระบายสีต้นไม้ตามจริง อย่างสีเขียว แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักสีเงา ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม เขียวอมน้ำเงิน ระบายทับกันเพื่อสร้างมิติ สำหรับตัวปราง ซุ้มประตู และกำแพง อาจารย์พีระพงษ์ใช้พู่กันกลมแตะสีของแสง อย่างสีส้ม เพื่อสร้างแสงที่กระทบกับตัวปรางที่ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงด้วยวิธีแห้งบนแห้ง
ดูแสงที่กระทบกับปราสาทที่มีความระยิบระยับก็เลยใช้สีเหลืองอ่อน เวลาเขียนก็เขียนด้วยวิธีพู่กันแห้ง ฝรั่งเขาก็คงจะเรียกไดบัตอะไรเงี้ยถูถูถูเวลาเขียนสีน้ำต้องใช้พู่กันหลายๆทางอย่าใช้ทางเดียวก็ถูให้มันเกิดติดบ้างไม่ติดบ้างในส่วนของแสงสีเหลืองก่อนแล้วก็มันจะเกิดความระยิบระยับที่เราเห็น กระทบกับศิลาแลงนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์พีระพงษ์ใช้สีน้ำตาลเข้มและม่วงระบายด้านซ้ายของปรางทั้งสองเพื่อให้เกิดมิติด้วยวิธีเปียกบนแห้ง จากนั้นทำน้ำหนักให้ก้อนหินแต่ละก้อนทั้งที่ตัวปรางและกำแพงหินโดยแตะสีม่วงและน้ำตาลแต่ละก้อนในลักษณะเว้นช่องแสงและเงาสลับกัน อาจารย์พีระพงษ์ใช้ปลายพู่กันกลมคัดเส้นหน้าบันเหนือทางเข้าปรางและแบ่งก้อนหินที่ตัวปรางและกำแพงด้วยการลากเส้นสีม่วงอมน้ำตาลเข้มลงไป ขณะที่สนามหญ้าในระยะหน้าอาจารย์พีระพงษ์ระบายสีเหลืองที่ด้านซ้ายติดกับฐานกำแพงแล้วแตะสีเขียวและม่วงซึ่งเป็นเงาของต้นไม้ที่ทอดลงมาที่พื้นหญ้าแทรกลงไปที่สนามด้านขวาพร้อมกับเว้นพื้นขาวของกระดาษไว้เพื่อเปิดแสงให้ภาพที่ระยะหน้า
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสีน้ำเลย แล้วก็เป็นวิธี ถ้าเราจะมานั่งจุดๆเว้นๆไม่ได้เราปาดปุ๊บมันก็จะเกิดแสงอาทิตย์ที่เป็นไฮไลท์แรงๆกระทบ บางทีตาเราอาจจะมองไม่เห็น แต่เวลาเขียนเนี่ยมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ภาพเป็นอย่างนั้นจริงๆ เกิดการสะท้อนอย่างรุนแรง แล้วก็เว้นเนื้อกระดาษสีขาวเลย เป็นเป็นเรื่องของแสงฮะ
ในการให้แสงของภาพวันนี้ทำไมอาจารย์พีระพงษ์ถึงเลือกใช้วิธีแห้งบนแห้งเพื่อที่จะเปิดแสงแทนการเว้นเนื้อกระดาษเอาไว้เลยอะคะ
ครับเพราะว่าตัวปราสาทเนี่ยเป็นหินศิลาแลง แล้วศิลาแลงก็มีผิวที่ขรุขระเพราะฉะนั้นเวลากระทบกับแสงมันจะเกิดความระยิบระยับ
ค่ะ
จึงต้องใช้วิธีแห้งบนแห้งเหมาะที่สุดครับ
คือลักษณะของหินเนี่ยนะคะเราต้องดูด้วยเพื่อที่จะเลือกใช้เทคนิคเพื่อที่จะสอดคล้องกับการทำงานนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พีระพงษ์มากๆขอบคุณมากค่ะ
ครับ